วันนี้นะคะ วันนี้จะมาเล่นหมากเก็บค่ะ
มาเก็บกันนะคะ
หรือคนไทยที่เด็กเขาเล่นกันนะคะ ขอแนะนำตัวค่ะดิฉันชื่อ juming ค่ะ
ดิฉันชื่อแก้วค่ะ
ตากล้องชื่อมินนะจ๊ะ
นี่นะ
หรือว่าเรียกว่าหมายมินก็ได้
ต่อไปนะคะจะเป็นตาของแก้วแล้วก็ตาของดิฉันค่ะ ตาของแก้วเริ่มก่อนเลย
โอเค
อุ้ยตาย
ถ้าแบบรับไม่ได้ก็จะตายนะจ๊ะ
นิ้งไม่ต้องรวบหรอก
โอเค ไม่ถนัด
วันนี้เราไม่ได้เล่นหมากเก็บนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาเล่นตะเกียบกัน
ตะเกียบกับหมากเก็บเล่นอะไรก็ได้ตอนนี้เฮ้ยไข่หิน
แล้วก็จะเล่นไข่หินนะจ๊ะ ไม่เล่นไข่ธรรมดา
จิกไข่แล้วนะคะจิกไข่ก็คือห้ามแบบ ไข่ไม่แตกเลย จุ่มอย่าเอาไข่
โอเค
ว้าตาย
ตาย ไข่ค่ะ
เราจะเล่นคนละสองตาเท่านั้นนะจ๊ะ
ที่รักไข่
ถ้าแบบว่าใครได้ไข่น้อยสุด
มี อี พี ต่อไปต่อไปนะเพราะว่า เดี๋ยวกล้องเราจะไม่พอ
เอกเขียนว่า อีพี ขีด อี พี หนึ่ง อี พี สอง
จ้ะ จะเขียนอีกทีให้จ้ะ
หาอะไรมาใส่ค่ะ ตัดกล้องแป๊บนึง แก้วหาอะไรมาใส่
ทุกคนคะ
นี่
กติกาเราก็จะเป็นแบบว่า ถ้าใครได้ไข่น้อยที่สุด
เอาแก้วเข้าไปไม่เป็นไรหรอกก็
นะจ๊ะก็จะได้ ทานขนมนั่นเองปบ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 มือกันเถอะนี่มา มาแม่ใครตาใครนี่
ตาแก้ว นี่นะคะที่ใส่ไข่น่ารักจิ๋มๆมากเลยไข่มีแต่ไข่
โดราเอมอนนะจ๊ะ มาแล้วมาแล้ว อันนี้ก็เป็น ที่ใส่ไข่ของ น้องลูกเก้นะจ๊ะ ซึ่งมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
ไข่น้องค่ะ
เอ้ยแก้วสิ เพื่อนแก้ว
มันเป็นฝาของนาฬิกานะ
เล่น
ใช่เลย
ที่ประมูลได้นะโอเค
แล้วเล่นแล้ว เร็วๆเล่นแล้วเนี่ย
เขาจะรวบนะจ๊ะ แต่เขาก็ตายในที่สุด
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องรั่ว
โอเค อันนี้บ้านสุดท้ายนะจ๊ะ ถ้า juming ได้น้อยกว่าแก้ว juming ก็จะต้องได้กินขนมนั่นเอง
ใช่
ตายแน่นอน อู้ปะดีนะที่ใส่ของไข่
โอเค
ได้สองไข่แล้วนะ
เดี๋ยวช่วงหน้านะจ๊ะ มาดูกันว่าใครจะได้กินทุก
เอาค่ะ
เล่นหมากเก็บกัน
บ๊ายบาย